พี่ชันลูกตาลกำลังแต่งหัวใจที่ก้นของน้องคอกี้อยู่นะ ใครอยากได้หัวใจที่ก้นน้องคอกี้น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับติดต่อได้เลยร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สามอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวด้วยดิ้นดุกัดสะบัดอย่างนี้เรารับหมดนะครับ เป็นยังไงนะครับ
นิ่งๆหน่อยลูกเอ้ยเห็นใจกันหน่อย ค่ำแล้ว
น่ารักไหมก้นหัวใจของน้องคอกี้นะครับพี่ช่างลูกตาลกำลังตัดแต่งขนนะครับด้วยกรรไกรทั้งตัวให้กับน้องคอกี้นะครับ ใครสนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนใช้ก้นหัวใจของพันธุ์คอกี้แบบนี้นะครับติดต่อได้เลยครับร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นบิวินดุกัดสะบัดวิงวีนพี่ช่างรับหมดนะมีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยรายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ใช้บริการครับ